สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโออีกม้วนหนึ่งที่ผมได้จัดทำและนำมาจำหน่ายนะครับขอขอบคุณนะครับที่อุดหนุน และทุกท่านครับสำหรับวิดีโอม้วนนี้ก็คือวิดีโอสอน การแสดงมายากลมุกและแก๊กขำขันอย่างง่ายๆโดยที่ท่านสามารถหาอุปกรณ์ในครัวเรือน หรือว่าในบ้านของท่านได้อยู่ทุกสิ่งและก็ทุกอย่าง ที่จะแสดงไว้ในม้วนนี้ สำหรับมายากลประเภทนี้ถูกสร้างและจำกัดความไว้ว่าเป็นมายากลประเภทมายากลกระเป๋าเดี่ยว ก่อนที่เราจะเริ่ม การแสดงให้ท่านชม ผมจะมีเบสิกเบื้องต้นในการ ใช้ฝ่ามือทั้งสองข้างก่อน เพื่อที่ท่านจะได้เข้าใจว่า มายากลที่จะเกิดขึ้นต่อไป มีการใช้ความคล่องแคล่วของมือเป็นอย่างไร เป็นวิธีการเพียงอย่างเดียวหรือเป็นเทคนิคเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่สามารถแยกเหล่าแตกกอออกไปได้มากมายอีกหลายต่อหลายอย่าง ในม้วนนี้ ครับและสำหรับภาพที่ ทำเกี่ยวกับมือและลูกบอลเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ตามหลักของมายากลเขาเรียกกันว่าพามมิ่งหรือการใช้อุ้งมือ อุ้งมือเราจะใช้ในข้างที่ถนัดอย่างเช่นว่าท่านเขียนหนังสือด้วยมือขวา ให้ฝึกฝนด้วยมือด้านขวา และก็ฝึกฝนตามไปด้วยมือด้านซ้าย อันนี้เป็นเบสิกเบื้องต้นในการทำสิ่งของหายเปลี่ยนสิ่งของทำสิ่งของให้ย้ายที่ ผมจะสาธิตให้ดูวิธีการทำสิ่งของหายเช่นการทำลูกบอลหนึ่งลูกใส่เข้าไปไว้ในมือ หลังจากนั้น ลูกบอลก็จะหายไป และลูกบอลจะย้ายที่เข้าไปอยู่ ในกระเป๋าได้ วิธีการทำนั่นก็คือการเก็บปิดบังซ่อนเร้นทำให้ดูเหมือนเป็นเช่นธรรมชาติ วิธีการที่จะใส่ลูกบอลเข้าไปไว้ในอีกมือหนึ่งแต่ในความเป็นจริงก็คือลูกบอลยังอยู่ในมือ เช่นนี้เราจะเบรกหรือว่าเรียกว่าบังคับเอาไว้ด้วยนิ้วโป้งกดที่ลูกบอล ในขั้นแรกเวลาที่ท่านฝึกฝนก็คือนำลูกบอลมาใส่ไว้ในมือลองเทเข้าไปในมือ อีกข้างหนึ่งก่อน ลองทำซ้ำเหมือนกันหลังจากนั้นใช้ ปลายนิ้วด้านที่ว่างแตะอยู่ทางด้านล่าง ประคอง มืออีกด้านไว้หลังจากนั้นใช้นิ้วโป้ง กด ลงไปพร้อมกับทำเหมือนเทลูกบอลใส่เข้าไปไว้ในอีกมือ แต่ความเป็นจริงก็คือลูกบอลยังอยู่ในมือทางด้านนี้ แล้วก็กำ มือไว้ ให้น้ำหนักและขนาด ดูเหมือนกับว่ามีลูกบอลอยู่ ถ้าหากลูกบอลลูกขนาดนี้ถ้าไปกำอย่างนี้มันก็จะดูไม่เหมือน ลองกำเอาไว้จริงๆก่อนดูว่าลูกบอลลูกประมาณขนาดไหน ให้กำหนดมือของท่านให้ใกล้เคียงกัน ในขณะนั้น ในวิดีโอม้วนนี้จะกล่าว เกี่ยวกับวิธีการ ซ่อนสิ่งของไว้ในฝ่ามือด้วยกันหลายแบบไม่ว่าจะเป็นลูกบอลขนาดเล็ก สายรุ้งที่สามารถพับได้ และอีกหลายๆอย่าง แต่ขั้นต้นวิธีการฝึกฝนนั้นก็คือเราจะต้องใช้ความคล่องแคล่วของมือทั้งด้านขวาและทางด้านซ้าย ด้วยเบสิก ในลักษณะนี้กำ หลังจากนั้นใช้3นิ้ว จับปล่อยนิ้วโป้งออก ทำเหมือนชี้ เมื่อเป็นภาพรวมก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้งบังคับ3นิ้วมายกนิ้วโป้งออกแล้วทำเหมือนชี้ ยกมือด้านที่เหมือนกำลูกบอลเอาไว้ขึ้นพร้อมกับลดมือด้าน ที่ปิดบังไว้ด้านล่าง เป่าไปช้าๆขยี้เหมือนลูกบอลย่อกลายเป็นลูกเล็กแล้วก็ดีดให้หายไปกลางอากาศหลังจากนั้น ก็หยิบออกมาจากกระเป๋า หรือว่า จากใต้ข้อศอกหรืออาจจะทำหาย แล้วแกล้งไปหยิบใน กระเป๋าของคนอื่นอันนี้ก็เป็นมุกหรือเป็นแก๊กแบบง่ายๆที่ท่านสามารถเอาไปเล่นให้เพื่อนท่านดูได้ไม่ว่าจะเป็นลูกบอล เหรียญหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านสามารถกำเอาไว้ในมือได้อย่างมิดชิด ท่านสามารถนำมาใช้ได้วิธีการแบบนี้ตามศัพท์ของมายากลเรียกกันว่า palming ถ้าหากแปลเป็นภาษาไทยก็คือการใช้อุ้งมือหรือฝ่ามือ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงของผมกับกระเป๋ามายากลวิเศษกันเลย และถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเราจะต้องเปิดกระเป๋าขึ้นมาก่อน และก็จะเริ่มทำการแสดงกันให้ดูกันเลยหลายอย่างทีเดียว เอาละสำหรับวันนี้ผมจะมีลูกบอลอยู่ด้วยกัน อ๋อไม่ใช่ลูกบอลสิอันนี้เป็นลูกโป่งหนึ่งลูกลูกโป่งลูกนี้นะครับเอาไว้ในมืออย่างนี้เพียงแค่ทำอย่างนี้มันจะวิ่งกลับเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเลยบางคนอาจจะดูไม่ทัน เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าเรามองช้าๆอย่างนี้ ลูกโป่งลูกนี้เราจะกำเอาไว้แล้วก็ <laughs> กลายเป็นลูกบอลเด้งได้เลยเอาละ และคราวนี้เราจะพูดถึงเชือกวิเศษกันบ้างซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด2เส้นด้านนี้กับด้านนี้ เอาละ ดึงดูได้ ดึงได้และผมจะวางไว้ตรงกลางหลังจากนั้นจะแบมือให้ดูว่าที่มือไม่มีอะไรกับเชือก2เส้นที่คล้องอยู่ทางด้านหลังและผูกตรงกลาง นักมายากลหลายคน แสดงแล้วผิดพลาดนะครับ อาจจะไม่รู้วันนี้จะผิดพลาดหรือเปล่า หลังจากที่ผูกเอาไว้แล้ว จับตาดูให้ดีอย่ากระพริบตานะครับ โอ้ ทะลุผ่านมาได้เลยทั้งสองเส้นเลยอ่ะลองไปตรวจดูได้เลยนะครับขอบพระคุณมาก แล้วก็เด็กๆจะชอบกันมากเลยกับฟองสบู่ เรามีมายากลเกี่ยวกับฟองสบู่อยู่แบบนึง เอาละ แต่ก่อนอื่นต้องปิดฝากันเลอะเทอะก่อน และหลังจากที่ จุ่มฟองสบู่ เรียบร้อยแล้ว โอ้สงสัย ไม่สำเร็จเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เอานะ ทำยังไงกันแน่เนี่ย โอ้ กลายเป็นลูกบอลอีกลูกหนึ่งเลยที่สามารถกระเด้งได้ ลูกบอลหนึ่งลูก นะ อ๋อยังอยู่ในมือยังไม่หายไปไหนเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กๆอย่าไปลองเล่นนะครับเดี๋ยวติดคอจะลำบากแย่เลย โอ้ อุ้ยหมดพอดีครับแหมนึกว่ายังค้างอยู่ในคอ สี่แล้วกัน และคราวนี้กับถุงใส่ อาหารอันเล็กๆ กับลูกบอลล่องหนหนึ่งลูก บางคนอาจจะมองไม่เห็นผมจะวางไว้ตรงด้านนี้ก่อน ถุงเปล่าๆและลูกบอลล่องหนลูกหนึ่ง แต่ถ้าโยนลูกบอลลูกนี้ใส่เข้าไปในถุง อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อ้อลองบ้างครับอ่ะแบมือไว้เลยนะ ผมโยนลูกบอลแล้วคุณใช้มือรับลูกบอล เอาละตอนนี้โยนกลับมาเลยครับ แม่นดีเหมือนกันละเอาใหม่ครั้งหนึ่งเอาใหม่ครั้ง ลองดูลองว่า เอาละ เอาคนใกล้ๆกว่านี้นิดนึงละอ่ะลองคุณดูเลยนะเอาผมนับ1 ถึง 3เมื่อไหร่ให้โยนลูกบอลเข้ามาในถุงเลยเข้าใจไหมครับ1 2 3เอาอีกที เอาละ เอ๊ะอะไรกันแน่นะเนี่ย โอ้โห สำหรับคนที่โยนลูกบอลได้แม่นนะครับเราก็จะมีรางวัลให้เป็นลูกโป่งแล้ว เป่าแล้วเหนื่อยเหมือนกัน ลูกนี้เป่าลำบาก อุ้ย แม่น โอ้ย อีกทีนึง เอาละครับและเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นรูปสัตว์นะครับอยากจะได้รูปสัตว์แบบไหนหมูหมากาไก่ม้าช้างหรืออย่างอื่นก็ได้ อ่ะแต่ก่อนอื่นต้องหมุนลูกโป่งไว้ก่อนนะครับ แล้วอุ้ย สงสัยความคิดไม่ค่อยดีแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงผมจะทำให้หลายๆอย่างเลยนะครับ และคราวนี้มาถึงตอนสำคัญ หนังสือพิมพ์ของเมื่อวาน อาจจะ ไม่มีประโยชน์ในวันนี้ แต่ก็สามารถเล่นมายากลได้ง่ายๆกับหนังสือพิมพ์แผ่นหนึ่ง ซึ่งข้างหลัง แล้วก็ทางด้านหน้า ไม่มีอะไรซ่อนหรือว่าซุกเอาไว้เลย และคราวนี้ บางคนบอกว่าต้องมีอะไรเนี่ยซ่อนอยู่ข้างในหนังสือพิมพ์แน่ๆเลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านลองตรวจดูที่หนังสือพิมพ์ที่เตรียมเอาไว้ให้นะครับอ่ะลองจับดูเลยนะ จับตั้งเอาไว้เลยนะ พอหยิบขึ้นมา จะพับช้าๆอย่างนี้ แล้วก็พับเป็นรูปกรวย 1 2และมือเปล่าๆใส่เข้าไปด้านใน แล้วก็พับครั้งหนึ่ง ใช้แค่ปลายนิ้วก็สามารถตั้ง หนังสือพิมพ์ได้ โอ้ นี่ เอาใหม่เอาใหม่ คราวนี้ เอาหนังสือพิมพ์นี้ค่อยๆม้วน เป็นท่อนกลมๆ การม้วนให้เป็นท่อนกลมๆเนี่ยมีประโยชน์เหมือนกัน เวลาไม่สบายใจ เจอเพื่อนที่ไม่ชอบหน้าก็ทำอย่างนี้ได้ หรือจะไปตีคนอื่นก็ได้แต่ ไม่ดี ไม่งั้นเขาตีคืนมันจะเจ็บหนักกว่าเดิม เราจะฉีกออกอีกครึ่งหนึ่ง เอาล่ะแล้วก็เอามารวมกันช้าๆ บางคนดูมายากลหนังสือพิมพ์ดูไปแล้ว แล้วก็หลับไปเลยก็มี ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ตอนนี้ จะใช้กรรไกรขนาดใหญ่ เด็กๆยังไม่ควรใช้ กรรไกรนะควรจะใช้ให้ผู้ใหญ่ตัดเลยก็ดีกว่า เอาละ เราจะตัดแบ่งหนังสือพิมพ์ไปครึ่งหนึ่ง อย่างนี้อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าต้องพับก่อน อีกหนึ่งครั้ง บางคนสงสัยว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับหนังสือพิมพ์ที่ถูกตัดทั้งหมด2 ครั้ง 2 ครั้งก็แบ่งได้เป็น4ด้าน เก็บไปก่อน และตอนนี้ เราจะต้องใช้กาววิเศษ ต่อให้หนังสือพิมพ์เนี่ยต่อกันตรงกลาง เป็นท่อนเดียวกาววิเศษเนี่ยหาซื้อที่อื่นไม่ได้เลยนอกจากที่นี่ เอาละ นี่เป็นกาววิเศษดีมากเค็มๆ เห็นไหมพอดึงขึ้นไปนี้ปั๊บคนก็จะตบมือให้เยอะแยะเลยจริงไหมจริงไหมนี่ไง โอ้ เอาละ เอาไปเป็นที่ระลึกเลยนะคือลึกไม่ลึกก็ลองดูให้ลึกๆเอาเลย ดีเหมือนกันนะดอกไม้นี่ อีกทีหนึ่งลูกโป่ง เหนื่อยเหมือนกันการนับลูกโป่งการเป่าลูกโป่ง คราวนี้ อ๋อ ลืมไปต้องคนนี้ได้ดอกไม้แล้วอีกคนหนึ่งก็ต้องได้หมวกไหนขอวัดหน่อยสิหัวความยาวแค่ไหน คราวนี้เดี๋ยวพอผมบอกให้เป่านะเป่าไปที่ปลายลูกโป่งเลยเข้าใจไหมครับเอานะเป่าที่ปลายอย่างนี้นะ1 2 3เอาละมันก็จะโผล่ขึ้นมาได้เลยปุ๊บดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาละอันนี้เป็นเสาเรดาร์นะเอาไว้ติดต่อเพื่อนได้อ่ะดีพอๆกับอินเทอร์เน็ตเลย เอาละหนังสือพิมพ์ก็ได้แล้วลูกโป่งก็ได้แล้วคราวนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ใช้ในบ้านอย่างหนึ่ง นี่หาง่ายมากเลยมันก็คือกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่เนี่ยสามารถแสดงมายากลได้หลายอย่างเลยทำอย่างนี้นะในขั้นแรกโอ้มีหลายแผ่น กระดาษทิชชู่เนี่ยผมสามารถเอามาแสดงมายากลได้ โดยจะให้ดูก่อนว่าเป็นกระดาษธรรมดาไม่มีอะไรซ่อนอยู่ด้านในด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเพียงแค่ฉีกเบาๆอย่างนี้ แล้วก็พับ ในลักษณะนี้ กระดาษ ก็จะค่อยๆ ต่อกันเหมือนเดิมเลย นี่ไง ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมกระดาษต่อกันแล้วและ บางทีเล่นมายากลก็พลาดเหมือนกันอ๋อแต่ไม่ต้องห่วง ไอ้เจ้าชิ้นที่ตกไปนะ มันก็เป็นแผ่น นี่ไงเข้ากันเลยสองแผ่นเลยโอ้โห อ่ะเอาเก็บไว้ทางด้านนี้และคราวนี้ กับน้ำดื่มสะอาดหนึ่งแก้ว แสดงไปแสดงมาก็อาจจะพอแห้งเล็กน้อยขออนุญาตดื่มน้ำหน่อย เอาละครับ เหลือน้ำอยู่นิดนึง กับแก้วดื่มกาแฟ ค่อยๆเอาน้ำเทใส่เข้าไปในแก้ว หลังจากนั้น จะมีไพ่หนึ่งใบ เอาล่ะปิดไปที่แก้ว ช่วยยืนนิดนึง เอาล่ะ น้ำอยู่ในแก้ว ถ้าแก้วหงาย ถ้าแก้วคว่ำ ไม่รู้ว่าน้ำยังอยู่ในแก้วหรือว่าจะร่วงออกมาจากแก้ว แต่ถ้ามีไพ่พิเศษ มันก็คงยังไม่ร่วง ใช่ไหมมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์อากาศจะกดดัน ทำให้น้ำไม่ร่วง อันนี้ยังไม่น่าตื่นเต้นที่น่าตื่นเต้นก็คือถ้าไปวางไว้บนหัวเขาอย่างนี้ เอาละแล้วค่อยๆเอามือยกขึ้นมาสูงๆเหนือหัวตัวเอง แล้วก็จับมาที่ไพ่ จับมาที่ไพ่เลย เอาละหลับตาไว้ให้ดีนะระวังน้ำเปียกที่หัวตัวเองห้ามจับแก้วห้ามจับแก้ว จับที่ไพ่อย่างเดียว ดูสิ น้ำหายเข้าไปอยู่ในตัวบ้างหรือเปล่า อุ้ยอาจจะหายเข้าไปอยู่ตรงไหนก็ได้ระวังฉี่รดที่นอนนะอ่ะนั่งลงไปก่อนแล้วกันจ้ะ คราวนี้ อีกอย่างหนึ่งที่จะแสดงอันนี้ต้องใช้ฝีมือมากๆเลยก็คือการแสดงมายากล แก้วน้ำและไข่ เวลาที่แสดงเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์ทั้งหมด3อย่าง เราต้องใช้การฝึกฝนมากเลยแต่เดี๋ยวจะให้ทุกคนลองเล่นกันดูทำอย่างนี้นะ ลูกโป่งหนึ่งลูกผมจะเอาวางไว้บนแก้วช้าๆอย่างนี้ หลังจากนั้น จะมีแท่นเล็กๆหนึ่งอัน เอาล่ะถือแท่นเอาไว้หน่อย พร้อมทั้งไข่ เอาละนะคนนี้ถือลูกโป่งกับแก้วเอาไว้ จับลูกโป่งด้านบนไว้ด้วย ระวังนะอย่าให้หล่นนะจ๊ะ นี่จะเป็นเรื่องยากที่สุดเลย เพราะว่า ด้านหนึ่งมีแก้วกับลูกโป่ง ด้านหนึ่งมีไข่กับที่วางไข่ เอาละ คราวนี้เธอค่อยๆเอาแก้วกับลูกโป่งมาวางข้างบนนี้ นี่ และต่อจากนั้น เอาแป้น เล็กๆ ระวังตรงๆหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ตรงไข่อาจจะตกใส่หัวคนอื่นก็ได้ และ นี่คือไข่ ไข่มีประโยชน์หลายอย่างเลยและก็สามารถเล่นมายากลได้ด้วย และมายากลต่อไปก็คือผมจะใช้ลูกดอกเป่า ลูกโป่งให้แตก พอเป่าลูกโป่งแตกปั๊บ ไข่จะตกเข้าไปในแก้ว โดยใช้ลูกดอกอันนี้กับ ที่เป่า อันนี้เป็นมายากลที่ยากที่สุดเลย เอาละค่อยๆเอานิ้วสองข้างอุดที่หูตัวเองไว้นะจ๊ะทั้งหมดเลยทุกคนเลยอุดแต่หูอย่างเดียวนะดูให้ดีอย่ากระพริบตาตอนที่ไข่ตกลงมา สำคัญ อุดหูตัวเองนะอย่าไปอุดจมูกเพื่อนอันนี้ไม่ได้นะถ้าอุดจมูกเพื่อนเพื่อนจะหายใจไม่ออกนะจ๊ะ เอาละพร้อมยัง โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยไข่ตกเข้าไปอยู่ทางด้านในได้ขอบคุณครับ เอาละ และตอนนี้เป็นฉากสำคัญรวดเร็วและว่องไวมากๆ เลยกับถาดพิเศษ เป็นถาดพลาสติกเอาไว้ใส่ของ และ ผ้าเช็ดหน้า ที่ใช้ได้ทั้งครอบครัวผืนตามนี้ เอาละนะ เอาถาดวางไว้ตรงนี้ แต่ก่อนที่จะนำถาดวาง จะต้องมีภาชนะวางไว้ก่อน ถาด และ ผมจะนำแค่ผ้าเช็ดหน้าออกมา ไม่เอาไข่หรือถาดตามมาด้วยแก้วก็ไม่เอา เอาละตอนนี้อย่ากระพริบตานะไวกว่าเมื่อกี้นี้ หนึ่ง สอง บางคนลืมหายใจหายใจด้วยก็ได้นะจ๊ะจะได้แสดงกัน ง่ายพร้อมยัง สาม สอง อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลย และ อีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเบื้องหลังวิธีการแสดงมายากลตั้งแต่เริ่ม จนถึงทั้งหมดเลยนะครับ เอาละและตอนนี้